สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวไปเล่นกันที่ โหมด 44 จะอันดับ ไป เย้ นะ กดไลค์ให้ช่อง NONON FAMILY ด้วยนะคะ ใน TikTok ด้วยนะ มาไป หน้าปกยังไม่จบ มาซื้อปืนละ เดี๋ยวนะ ไปเล่นกัน ที่ศัตรูมีกี่คน 4 คน อุ๊ย นะโอ้ยเจ็บ เฮ้ย ขอไปทีก่อนได้ไหม โอเค ต่อไป เดี๋ยว แตกเลย ทอมสันมากัน โอ้เพื่อนมีนกด้วย นกชื่อว่าเกมเมอร์ ไหนดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกมเริ่ม มาแล้ว ศัตรูอยู่ไหน ไหนดูสิ ด้านล่าง นี่มีคนคอนเนคไอวอลให้ ต้องไอวอลไปโดนข้างหน้า เพื่อนอยู่ตรงนี้ ไปชุบเพื่อน ชุบได้ก็ชุบไปชุบไม่ได้ก็ไม่ต้องชุบไป
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
ยิงยิง เดี๋ยวนะ เพื่อน โอ๊ย เดี๋ยว ออกเกม โอ๊ย ช่วยด้วย เพื่อนเหลือแค่นี้ เหลือ ขอไปเก็บศพ โอเค ได้ฟาร์มาสแตกมาศพ บนบ้านเหรอ ชนะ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  ชนะ มาเจอศัตรูคนสุดท้าย
Sound right, boy.
แอค มา ขอ มาเกาะ3ปึ๊บ แล้ว ก็วิ่ง มา อย่าลืมกดไลค์ให้ช่อง NONON FAMILY ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะ มาดูซิศัตรูอยู่ไหน เฮ้ย สองตัว
It sound right, boy.
โอ้ยแตกหนึ่ง
First blood.
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บกัน โทษเพื่อน ตายไปสองคน จะแก้แค้นเนี่ย ตาย
Double kill.
เดี๋ยวนะมา เหลือเบอร์3ชุบเพื่อนอยู่โอเค นั่นไง
Double kill.
อ้าวชนะรอบนี้ เดี๋ยวนะ
It sound right, boy.
ยัง มา
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ซองกวางแล้วกัน ขอดูเพื่อนหน่อย นี่เอ้ยเอ้ย นี้ นิชา ทำไมมาด้วยกันนะแล้วทำไมคนนี้ไม่มีแฟน นะย่อๆ ดูสิ โอ้ ทำไมไปเร็วจัง เดี๋ยวนะตอนนี้ใครนำอยู่ คนที่พาเราชนะคือเบอร์ 4ใช่ไหม เบอร์ 4เมื่อกี้เบอร์ 3ตายก็เหลือเบอร์ 4เบอร์ 4เดี๋ยวนะขอ เพื่อนตายเพื่อนตายเดี๋ยว
It sound right, boy.
อ้าวสวย อุ๊ย โอ้ ปรับอ้าว เฮ้ยนึกว่ามีศัตรูแล้ว โห อ้าวชนะแล้วค่ะ มาบูย่า เดี๋ยวมาดูว่าคิวเท่าไหร่นะ มาดูสิ ไหน ปึ๊บ นิชาชนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ได้คิว3คิวค่ะ กดไลค์ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
It sound right, boy.